ในสมัยรัชกาลที่ห้า พระราชวังสวนดุสิตปลูกสร้างเสร็จใหม่ๆ ว่ากันว่าสวยงามราวเมืองสวรรค์ ภายในรอบบริเวณพระราชวังอบอวลไปด้วยหมู่ไม้ดอกไม้ผล ร่มครึ้มทั่วบริเวณวัง ผลหมากรากไม้ในพระราชวังแห่งนี้ออกดอกออกผลลูกเล็กลูกใหญ่ ห้อยระย้าเต็มต้น มีทั้งฝรั่งทับทิมมะม่วงกระท้อน เมื่อผลไม้มีมากมายเช่นนี้ ก็ย่อมเป็นที่ต้องการของชาววังมือดีทั้งหลาย ทั้งๆที่เป็นของที่อยู่ในเขตพระราชฐาน ผลไม้หลายๆต้นยังถูกสอยเอาไปรับประทานเป็นจำนวนไม่น้อย และเป็นประจำจนผิดสังเกต แถมผลไม้หลายๆลูกยังพบร่องรอยของฟันแทะไว้เป็นหลักฐานอีกด้วย ครั้งนั้น เรื่องขโมยผลไม้ในวังกลายเป็นเรื่องถึงขนาดรัชกาลที่ห้าต้องเสด็จมาทอดพระเนตรด้วยพระองค์เอง และตรัสว่า ไม่น่าจะใช่รอยฟันของกระรอกกระแต น่าจะเป็นรอยฟันของคนมากัดแทะเสียมากกว่า เห็นจะต้องหาตัวหัวขโมยมาลงโทษให้ได้ กระทั่งคืนหนึ่ง เล่ากันว่าเป็นคืนเดือนมืด ทั่วพระราชวังเงียบสงัด แต่พวกชาววังก็ยังซุ่มล่าหัวขโมยอยู่เช่นเดิม ชาววังกลุ่มหนึ่งมาแอบซุ่มอยู่ใกล้ต้นฝรั่ง ซึ่งกำลังออกผลเต็มต้น ใกล้จะสุกเก็บกินได้แล้ว และต้นนี้เองก็เป็นต้นเดียวกับที่ รัชเกล้ารัชกาลที่ห้าเคยทอดพระเนตรพบรอยแทะทิ้งไว้ คืนนั้นพอดึกสงัด ก็ปรากฏมีเสียงประหลาด พร้อมมีเงาดำๆวิ่งผ่านไปทางต้นฝรั่ง ทำให้ชาววังผู้ล่าหัวขโมยใจเต้นระทึก คาดว่าจะต้องเป็นหัวขโมยที่หวังจะจับแล้วแน่ จึงพากันมาแอบซุ่มมอง ทันใดก็เห็นเจ้าของร่างปีนขึ้นไปบนต้นฝรั่งนั้น นั่งกัดฝรั่งเคี้ยวกินอย่างกระหายหิว พวกล่าจับหัวขโมยพากันดีใจ กรูเข้าไปล้อมรอบโคนต้นฝรั่ง หวังจะดูหน้าหัวขโมยให้ชัดๆสักที ต่างจึงพากันร้องเรียกขู่ให้หัว ขโมยลงมาจากต้นฝรั่ง เจ้านั่นก็ไม่ยอมลงมา ร้องเรียกอยู่นาน จนในที่สุด เงาดำบนต้นฝรั่งก็กระโดดตูมลงมา ข้าหลวงชายพากันตะครุบจับ แต่ก็จับไม่ได้ เพราะว่าตัวลื่นเป็นเมือก แถมยังว่องไวปราดเปรียว ผิดมนุษย์ธรรมดา ฉับพลันทันใด ก่อนที่ใครจะคาดคิด เจ้าหัวขโมยนี้ก็กระโจนพรวดเดียวลงไปในสระ อโนดาตภายในพระราชวัง แล้วก็จมหายไม่ขึ้นมาอีกเลย แม้แต่หน้าก็ไม่มีใครได้เห็น และสิ่งเดียวที่ทุกคนสัมผัสได้ก็คือกลิ่นตัวที่สาบรุนแรง คล้ายกลิ่นคนตาย ยิ่งไปกว่านั้น หลังจากที่หัวขโมยโดดหายลงไปในน้ำแล้ว ทุกคนก็ได้สติว่าถูกผีหลอก แล้วก็พากันวิ่งเสียงดังลั่นขวัญกระเจิง